สวัสดีค่ะ คุณแฮปปี้ Master Guild Banana ค่ะ วันนี้นะคะคุณแฮปปี้จะมา ลอง Item Mall นะคะ ซึ่งออกมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเองอะนะคะ ซึ่ง Item Mall ตัวนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นไอเทมที่เรียกว่า Pet Mixer นะคะ จะเป็นไอเทมที่ขายอยู่ใน mall ด้วยราคาประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ point นะคะ จะเป็นการ mix ไอเทมสัตว์เลี้ยงค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือคุณแฮปปี้ดึงมาแล้วนะคะ เกิดแค้นใจค่ะ เมื่อคืนไปโว Eagle นะคะ นึกว่าจะได้ฟินที่ไหนได้นะคะ ออกมาเป็นน้องทันเดอร์เลย วันนี้ก็เลยไปลองจัดสัตว์เลี้ยงมาค่ะ สัตว์เลี้ยงขั้นห้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวไหนก็แล้วแต่เราสามารถเอามาผสมกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าของคุณแฮปปี้เนี่ย อ้อลืมบอกว่าขั้นห้าเนี่ยจะต้องเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ คือเป็นนก เป็นปิย่านะคะ หรือว่าจะเป็นซีดนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะคุ้มมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนึงก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แคชหรือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่รู้ใช้ไง เดี๋ยวลองดูนะคะ Pet Mixer นะคะ โอเค โอเค <laughs> สัตว์เลี้ยงเต็มเลยเห็นไหมคะ เอาอะไรกับอะไรดีอะ อย่าเอาไปเหมือนกันเลยเนาะ เดี๋ยวลองดูค่ะ โอ้ยตื่นเต้นอะนี่ก็ลงทุนนะ สองอันนี้ก็พันหนึ่งแล้วไหม ไหนจะค่าสัตว์เลี้ยงอีก เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ โชคดีโชคร้ายแค่ไหนนะ เอากานะคะ ผสมกับน้องหมูเหลืองค่ะ เป็นนกฮูกจ้า อันนี้นะคะ หมดไปแล้ว ห้าร้อยบาทนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ อือหือ มีใครมากวนจอเนาะ โอเค เอาน้องกาค่ะ ผสมกับน้องฮูกนะคะ มันจะได้อะไรออกมาคะ เดี๋ยวดูนะ เจ็บอีกแน่เลยอะ ติดกัน ไงล่ะ ยังไงล่ะ <laughs> โอเคค่ะ ยังไงก็ถือว่าคุ้มอยู่บ้างนิดนึงเนาะ ที่เกิดติดเกินมาหนึ่งตัว แต่ก็เสียไปพันหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูว่า Eagle ตัวนี้จะออกอะไรออกมานะคะ ขอบคุณที่ติดตามคุณแฮปปี้เช่นเดิมค่ะ บ๊ายบาย